วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่เขาบอกกันว่าเป็นเมืองผ่านนั่นเองนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยว one day trip ของเมืองจังหวัดพิษณุโลกกันนะครับว่าผมจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับผมหากใครที่พร้อมเดินทางไปกับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วเราไปเดินทางกันเลย
ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tiger Travel นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัด พิษณุโลกนะครับผมทุกคน นะฮะวันนี้นะครับเรามาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นจังหวัดที่เขาบอกกันว่ามันเป็นเมืองผ่านนะทุกคนนะ มันเป็นเมืองผ่านแต่จริงๆเนี่ยผมจะไม่ให้ทำให้มันเป็นเมืองผ่านให้ได้ครับผมจะทำให้มันเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวให้ได้ครับตอนนี้ โอ้ร้อนเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่คนพิษณุโลกเขาเรียกกันว่าวัดใหญ่นะครับทุกคน นะฮะ และตอนนี้เราก็ เดิน หลบถนนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างหน้ากันดีกว่า คือต้องบอกว่าถ้าใครมาพิษณุโลกและใครผ่านเนี่ย ผมแนะนำให้มาที่นี่นะ เพราะว่ามันอย่างน้อยมันคือเมืองผ่านมันเป็นเมืองที่ ผมว่าอุดมสมบูรณ์ด้วยจุดเช็คอินนะ เยอะมากเลยนะฮะ โอ้ดูดิ ข้างในคือ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ
โยมร่วมบุญหล่อพระด้วยกันก็ขอเจริญพ
โหแต่อากาศร้อนมากเลยอะทุกคน ตรงนี้นั่งได้ไหมเนี่ย
ร คณะศรัทธาญาติโยมได้ร่วมบุญหล่อพระเจ้าภาพละ100
โหร้อนมาก
บาท
คือถามว่าทำไมต้องมาเริ่มจุดเช็คอินตรงนี้เหรอก็ผมต้องบอกเลยว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นนะเดี๋ยวเราไปทำบุญทำทานของพระพุทธชินราชกันดีกว่านะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูว่ามันจะเริ่มยังไงนะโอเค let's go ก่อนที่เราจะเข้าไปดูพระพุทธชินราชนะเดี๋ยวเราเดินรอบโบสถ์กันก่อนรอบพระอุโบสถก่อนนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปดู signature ของเขานะครับทุกคน แต่อากาศนะร้อนมากครับ โอ้โหไม่ไหวเลยอะ ไม่ได้ทาครีมไม่ได้ทาอะไรมาเลย เพียวๆเลยเหงื่อแตกคือเหงื่อแตกครับคือมันไม่มี CG แล้วเหงื่อเนาะ โอ้โห ทางเลยนะท่านผู้ชม ร้อนมากจริงๆเลยอะ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว อากาศร้อนนี่มันต้องเหมาะกับไปเที่ยว ไปเล่นน้ำไปแบบ ต่างๆนานานะที่มันเกี่ยวกับน้ำอะไรอย่างงี้เนาะนะเดี๋ยวคลิปหน้านะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นน้ำกันบ้างดีกว่านะเพราะไหนๆมันก็เข้าสู่หน้าร้อนอะไรพวกนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาอยู่ หลังวัดนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เป็น อนุสรณ์สถานนะครับของ เมืองสองแควเลยนะฮะ ดูยัง เหมือนเขาบูรณะมาตลอดนะ ว้า พระพุทธรูปสวยมากเลยครับ ในนี่คือวัดใหญ่นะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดอัครรสนะครับผม เป็นวัดที่อยู่ในสมัย รัชสมัยสุโขทัยนะแบบนี้เลยนะครับเป็นวัดที่อยู่กันมานานนะครับตั้งแต่สมัยก่อนยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ ใหญ่มากเลยอะ แล้วคนก็เยอะด้วยครับทุกคนอันนั้นคือรถทั้งนั้นเลยนะที่จอดรถนะ โอเคงั้นเราเดินไปด้านซ้ายกันเลย โอ้โหผมต้องอาศัยร่มก่อนเลยอะไม่ไหวร้อน โอ้โห ร้อนมาก แดดเมืองไทยแหละเนี่ย อุ้ยเหมือนผมสังเกตว่าตรงนี้คือ เป็นเจดีย์ ที่รูปทรงสวยมากเลยนะ เหมือนเขาให้ขึ้นไปได้นะแต่เหมือนเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เรามาจากข้างหลังเนี่ยเราเข้าจากข้างหลังเนี่ยข้างหลังไปข้างหน้าได้ไหม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู signature ของวัดใหญ่ดูนะครับ พอเข้ามาก็มีพระพุทธรูป หลายองค์นะ นั่งอยู่ แต่เย็นนะ อยู่ข้างในเย็นมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปไหว้พระพุทธชินราชก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปถอดรองเท้ากันก่อนไป
มาเรียกได้นะครับถ่ายครอบครัวกันครับ
โอ้ย
3 นาทีได้รูปเลยครับ99ครับ
อยู่ในนี้เย็นนะ อากาศเย็นมากเลย เดี๋ยวเราไปไหว้พระพุทธชินราชกันนะทุกคน มาเรากราบพระเสร็จแล้วนะทุกคนนะ มาเราไหว้พระพุทธชินราชเรียบร้อยแล้วนะ ก็เราจะพาท่านผู้ชมนะไปจุดเช็คอินต่อไปนะฮะซึ่งผมจะบอกว่า อากาศแม่งผมพูดหลายรอบจริงๆว่ามันร้อนจริงๆนะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไปเล่นน้ำกันดีกว่า นะฮะถ้า เราไม่เล่นน้ำมันก็ไม่ได้นะมันร้อน <laughs> ไม่ไหวนะฮะโอเคเดี๋ยวตอนนี้คือเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละนะครับว่าแถวนี้น่าจะมีอะไรกินนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะจุดเช็คอิน มีก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ใกล้ๆครับทุกคน ห่างจากนี่ประมาณ200 เมตรนะโอเคเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่านะครับ มันเป็นช่วงบ่ายด้วยนะฮะกินควบไปเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ข้าวเช้าก็ไม่ได้กินด้วยนะครับ ก็เลยไหนๆก็มากินแล้วก็ กินช่วงบ่ายด้วยเลย ผิวดำมากเลยนะเนี่ย
ถ่ายรูปครอบครัวครับ99ครับ
ว้า ถ้าใครอยากมานะครับก็มาได้นะครับมันมีจุดเช็คอินเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะพาเที่ยวให้หมดนะในตัวเมืองนะ เฉพาะในตัวเมืองนะ สถานที่ท่องเที่ยวมันมีเยอะครับในพิษณุโลกครับแต่ ผมจะพาเที่ยวในตัวของตัวเมืองอย่างเดียวพอ นะฮะ นักเรียนก็มาทัศนศึกษาเยอะนะครับ มาเป็นแบบมาหลายโรงเรียนเลย นะฮะ นี่ผมจะพาไปดูรถผมนะฮะ นู่นคันนู้นไม่ใช่คันนี้นะไม่ใช่คันนี้ นี่ MSX พิษณุโลก นะ มาคู่กับหมวกคู่ใจครับ
ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพ
โอเค เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันดีกว่านะครับ ไหนๆก็
5 ถุงนี้ก็
มีอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับไม่รู้คนจะเยอะหรือเปล่านะ
เยาวชน
เห็นเป็นจุดเช็คอินที่แบบว่าเช็คอินของกินเลยอะที่นี่นะครับถ้ามาวัดใหญ่เราก็ต้องมาที่นี่